เพราะเกมนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนอยู่กับพี่ อ๋อโธ่เอ้ยเราก็นึกว่า เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ผู้เล่นอื่น ผู้เล่นอื่น ไม่ผู้เล่นอื่นใครเนี่ย ผมไม่เห็นจุดไม่ใช่เพื่อน ศัตรูตรงที่ผมอยู่ ใช่มันจะเอาทอ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
นะโมพุทธายะ
เขายังไม่เห็นผมเขายังไม่เห็นผม โอ้ยเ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 อ้ยไอ้เหี้ย โอเคมันแตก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 กิลลี่กิลลี่โอ้ยโดนสิครับผมขอบคุณมาก